Moisturizer จำเป็นต้องใช้ไหม หลังจากเราทำความสะอาดหน้าด้วย Cleansing Cleanser แล้ว ตามด้วยโทนเนอร์เพื่อปรับ พี เอช ของผิวหน้า แล้วเราจำเป็นต้องใช้ Moisture ตามไหม และ Moisture มีกี่ชนิด อย่างไรบ้าง รายละเอียดเป็นยังไง เดี๋ยวตามไปดูกันนะคะ สวัสดีค่ะ ครูสุนะคะ สุพรรณวดีศิลารัตน์ ครูสอนทำสบู่อยู่ในกลุ่มปิด Facebook เรียนทำสบู่สไตล์สุพรรณวดี และครูยังมีเพจ โรงงานผลิตสบู่ รับทำแบรนด์สบู่ by ครูสุ และก็มี ไลน์ แอด ครูสุนะคะ วันนี้ครูจะมาคุยเรื่อง Moisture ให้ฟังว่า เราจำเป็นต้องใช้ไหมหลังจากเราล้างหน้าด้วย Cleansing Cleanser และปรับผิวหน้าด้วยโทนเนอร์แล้ว เรายังต้องบำรุงด้วย Moisturizer หรือเปล่า Moisturizer คือผลิตภัณฑ์ทาผิว เพื่อลดอาการผิวแห้ง แสบ คัน ขุย หรือลอก เราอาจจะแบ่ง Moisturizer ตามเนื้อผลิตภัณฑ์ เช่น ในรูปครีม เจล โลชั่น หรือจะแบ่งตามลักษณะของผิว เช่น Moisturizer สำหรับผิวแห้ง เราก็อาจจะใช้เป็น base เราใช้คำว่า base นะคะ base ที่เป็นน้ำมัน หรือ Moisturizer สำหรับผิวมัน เราอาจจะใช้ base น้ำนะคะ เราไปดูประเภทผิวกันก่อนค่ะ หนึ่ง ผิวแห้ง สอง ผิวมัน สาม ผิวปกติ สี่ ผิวผสม แล้วแต่ละผิวเราจะเลือก Moisturizer อย่างไร ผิวปกตินะคะ ง่ายมากเลย เราอาจจะเลือก Moisturizer ที่ base น้ำ เพราะว่าเขาจะซึมง่าย ระเหยเร็ว อาจจะเป็นรูปในโลชั่นก็ได้ หรือจะแบ่งตามภูมิภาคอากาศ ตอนเช้า อากาศร้อน เราก็ใช้เป็นเบสน้ำ พอกลางคืนเราต้องการความชุ่มชื้นเพิ่มขึ้น เราก็ใช้เป็นเบสน้ำมัน หรือเมื่อเวลาเราไปต่างประเทศดูสภาพภูมิอากาศเข้าซะก่อนนะคะ ถ้าหน้าหนาวอากาศเย็นอาจต้องใช้เบสที่เป็นน้ำมันทั้งหมด เพื่อไม่ให้ความชุ่มชื้นระเหยไปและเป็นการคลุมหน้าอยู่ ต่อไปนะคะ ผู้ที่ผิวแห้ง ผิวแห้งเนี่ย แนะนำให้ใช้เบสที่เป็นน้ำมัน และทาเติมได้ตลอดเวลา อาจจะเป็นเนื้อครีม เนื้อบาล์ม นะคะ ข้อเสียของเขาคืออาจจะมันมากในเวลากลางวัน เราอาจจะเลี่ยงมาทาหนักๆตอนกลางคืนก็ได้ เพียงแต่ตอนกลางวันถ้าใช้เบสน้ำเราอาจจะเติมระหว่างวัน เพื่อลดอาการแห้ง คันเป็นผงนะคะ เพราะเราต้องการเติมความชุ่มชื้นให้เขา ผิวมัน ผิวมันแนะนำที่เป็นเนื้อเบสที่เป็นน้ำนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่เหนียวเหนอะหนะ ไม่งั้นจะเป็นการไปเติมความเหนียวก็อีกความมันหลีกเลี่ยงนะคะ พวกน้ำมันหนักๆ เช่นโกโก้บัตเตอร์ น้ำมันมะพร้าว หรือปิโตรเลียมเจลลี่ค่ะ ผิวผสม ผิวผสมเนี่ยแนะนำให้ใช้เบสที่เป็นกึ่งครีม กึ่งโลชั่นนะคะ เพราะว่าเขาจะได้ balance กัน หรือจะเน้นส่วนที่มันด้วยเบสน้ำ และส่วนที่แห้งด้วยเบสครีม ทาผสมกันนะคะ ประเภทของ moisturizer ที่เราจำเป็นต้องรู้นะคะ ประเภทแรก emollient emollient เป็นน้ำมันหรือกึ่งไขมัน จะละลายน้ำได้น้อย เขาจะเคลือบผิวไว้ให้ คุมความชุ่มชื้นอยู่ หลังการใช้เราจะรู้สึกว่าหน้าเราเนียนนุ่ม เพราะว่าเขากักเก็บความชื้นไว้ในผิวหน้าเรา ตัวอย่างสารประเภท emollient เช่น ceramide หรือ cetyl caprylic หรือ cetyl alcohol เป็นต้น humectant humectant เนี่ยมีส่วนผสมที่เขาอุ้มน้ำได้ดี กักเก็บน้ำไว้บนผิว เช่น ไฮยาลูรอนิก กลีเซอรีน กรดแลคติก เป็นต้น occlusive occlusive นี้จะกักเก็บน้ำไว้ในผิวได้ดี เหมาะสำหรับคนผิวแห้ง เช่น ปิโตรเลียมเจลลี่ ไขผึ้ง และซิลิโคนนะคะ เราจะเห็นว่า Moisturizer นั้นจำเป็นต้องใช้ อย่างน้อยเพื่อปรับสภาพผิว และสามารถใช้ได้ทุกผิวไม่ว่าจะเป็นผิวแห้ง ผิวผสมหรือผิวมัน เพียงแต่เลือกใช้ให้ถูกประเภท สารต่างๆไม่ว่าจะเป็น emollient humectant occlusive ยังไง ถ้าไม่เข้าใจยังไงนะคะ ลองเข้าไปดูในเพจ Krusu นะคะ ถ้าไม่อยากลองผิดลองถูก ลองแอดไลน์ Krusu หรือแอดเข้ากลุ่มเรียนทำสบู่สไตล์สุพรรณวดี หรือทักถามไปที่เพจโรงงานผลิตสบู่ รับทำแบรนด์สบู่ by Krusu เราจะมีทีมงานคอยตอบคำถามและให้ความช่วยเหลือ ลองเข้ามาพูดคุยกันนะคะ พบกันใหม่ episode หน้า สวัสดีค่ะ